ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมเกษตรสายเหนือครับ หัวหมูเข้าแล้วนะครับ ทำการผลิตจำนวนมากครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำทันลูกค้าหรือเปล่า นี่แต่ก็มีหลายตัวอยู่ครับตอนนี้ ทำทีเดียวครับขึ้นทีเดียวครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ ตัวเท่าไหร่นะพี่เอตอนนี้
ตัวละพันรวมส่ง
ตัวละพันรวมส่งนะครับ
มีปลายทาง
มีปลายทาง50 บาท นี่กำลังแพ็คเขาควายนะครับนี่
ปลายทางมีปลายทางมีปลายทางทุกชิ้น แต่สั่งแล้วต้องรับด้วยนะ
<laughs> จ่ายด้วยนะครับ <laughs> ถ้าตีกลับมาอ่านนะครับผม <laughs>
ค่าส่งมันแพงมันหนัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สั่งของมาด้วยนะครับ ทางเรากำลังเร่งผลิตให้ครับ
ใช่ครับบางทีก็ ทำไม่ทันด้วย
<laughs>
ทำไม่ทันแล้วก็ไม่ทำด้วย ลีลา